สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปเซียนหนองคายเซียนหนองคายงวดก่อนกับเขาเด่นที่1กับ2ค่ะ เด่นที่1กับ2มาคู่กันเลย จับคู่ไม่ถูก แต่ว่ามาคู่กันเลย1กับ2งวดที่แล้วมา8กับ3ค่ะ มานำกันทั้ง2ตัวแต่เว้นระยะคือ8 4 3 8 4 3เนาะ เจ๊แดงว่าถ้ามา8นี่ก็จักสิ8หยังถ้ามา3จักสิ3หยัง ทีนี้มาคู่กันค่ะ8 4 3แล้วก็ถูกโต๊ดอีกพร้อมค่ะ4 8 3เนาะค่ะ เข้าที่โต๊ดแล้วเอ้าเริ่มเข้ากันแล้วค่ะจับคู่กับเข่าเนาะจับคู่กับเข่าที่3 4เป็นออก4 3เนาะค่ะ แล้วก็ พิจารณามือนี้ มาแล้วได้มาแล้วมาด่วนๆลงจอด่วนเลย เลขสวยงามเข้ากับหลายคนอยู่ค่ะที่เบิ่งมานะ เข้ากันหลายคนเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาครีมก็จัดโปรลดราคาอยู่ค่ะตอนนี้ก็คือ 1,100 บาทจัดโปรทุกเดือนธันวาค่ะรีบเร่งซื้อเร็วไวนะคะ อันนี้สีกลางคืนอันนี้กลางคืนนี่กลางวันค่ะแล้วก็แถมสบู่ด้วย1ก้อนแล้วก็ตัวนี้ก็แถมเลือกสบู่สีขาวหรือสีส้มก็ได้ค่ะเนาะจัดโปรลดราคาอยู่แคลเซียมบำรุงกระดูกเท่ากับ อยู่ที่400จัดโปรอยู่ที่400เดือนธันวาตลอดเดือนธันวาให้โอกาสถูกเลขถึง2เดือนเนาะค่ะแล้วก็บำรุงสายตา ออยบำรุงสายตาบำรุงทุกส่วนในร่างกายสายตาสั้น สายตาฝ้าฟางสายตาเป็นยุ่งเป็นไงสายตาน้ำตาไหลแสบตาแสบตาเพิ่นหายไปวัดมื้อเช้านี่ เพิ่นบอกเพิ่นเอาไปกินคนอยู่บ้านล่ะแสบตาเศร้าแสบน้ำตาไหลก็เศร้าไหลแล้วเพิ่นว่าเหลือฟางนิดๆกินไปบ่ทันเบิดกระปุกจักหน่อยมันก็สิดีเองกินจักไปจัก 2-3 กระปุกกินไปเรื่อยๆก็ได้เพราะเป็นอาหารเสริมเนาะค่ะเนาะเอาไปเบิ่งเซียนหนองคายค่ะบัดนี้ ค่ะท่านผู้ชม เข่าทั้ง3ตัวเลยค่ะ1 2 3มาทั้ง3ตัวเลยค่ะงวดนี้เนาะ เข่าถึง3ตัว8วิ่ง8 <coughs> งวดก่อนวิ่ง1กับ2ค่ะออก2 1วิ่ง1กับ2งวดนี้ ติด8ก็บ่ผิดหวังแน่ล่ะเนาะ8ก็มา3ก็มา แล้วก็เพิ่นก็จับ3 4ก็เท่ากับถูกนะคะแต่เลขเพิ่นนะบนล่างนะคะ ไม่ได้แยกแล้วก็ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ถูกนี่ก็ถูกเนาะ นี่ก็ถูกเลย ค่ะ เกือบถูกเลย ถูกโต๊ด เจ๊แดงก็ถูกโต๊ดว่าเป็นหยัง ถูกโต๊ดกับผู้ใหญ่ใจบุญรอเบิ่งผู้ใหญ่ใจบุญค่ะเพิ่นจะมาให้ตัวใดเข้ากันกับเซียนหนองคายก็จัดเลยค่ะเนาะเดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้เด้อค่ะเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกะวิ่งที่0กับ9มานำกันเด้อวันนี้สิมานำกันบ่จะอยู่ตำแหน่งไหนฝากไลค์ฝากแชร์ในเด้อค่ะเด้อแล้วก็2 4 6 9เอา9คือ8ท่าบัดนี้แล้วก็0แล้วก็7ค่ะเลข9คือเลข0แถบบัดนี้แก้ไขเป็นเลข9แล้วค่ะท่านผู้ชมบัดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดค่ะ09 06 04 96 92 94ค่ะสามตัวนี้เพิ่นให้ข้อสำคัญในตรงใดนะคะข้อสำคัญในหลักไหน7 7 0 9เป็นจั่งซี้เนาะ4แต่ก่อนเพิ่นให้2ตัวนะคะตอนนี้เพิ่นให้4ชุดแต่ก่อนเพิ่นให้2ชุดทุกมื้อนี้เพิ่นให้4ชุดค่ะว่าเป็นหยังค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลข3ตัวเพิ่นเนาะตัวเด่นเพิ่นก็คือที่ขีดเส้นใต้ให้ก็จะมีนี่ค่ะ0906เอามานำกันบ่บัดนี้ถ้ามานำกันก็0906ค่ะ92กระโดดเด่นแต่เจ๊แดงชอบตัวใดมองๆล่ะเจ๊แดงว่าน่าจะ94นะตามความชอบส่วนตัวขีดสำหรับความชอบส่วนตัวเจ้าของ นะคะเอา 246 907 6 ตัวประกบกันน่าจะมา2ตัว แต่เริ่มทำคลิปตั้งแต่ปี64เพิ่นเข้าถึง3ตัวบ่อยครั้งนะคะเข้าถึง3ตัวเลยบ่อยๆสูตรเดียวนี่ละ สูตรตารางเลข6ตัวนี่ละค่ะ เข้าบ่อยมาก แต่เราจับคู่บ่เข้าแต่ว่ามันมาถึง3ตัวอยู่นะคะ6ตัวนะ246 907แต่ก่อนน่ะมาถึง3ตัวบ่อยๆ เจ๊แดงก็เคยมีเงินย้อนเพิ่นอยู่ ออกคักออกแน่มันตรงกับหลายเจ้าฟาดเอาได้หลายแสนอยู่ค่ะ เนาะ แล้วก็วิ่ง0กับ9งวดก่อน21มานำกัน83มานำกัน นะคะถึงที่นี่ บน83 843เข้าโต๊ดไงค่ะเอา เก่ามา เฮียงเคียงข้างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาอันเก่ามาเฮียงเคียงข้างเบิ่งค่ะ ค่ะ406 709เอ้า มันแมนบ่แมนอยู่เด้เจ๊แดงไม่ได้เขียนผิดเด้อเด้อ ไม่ได้เขียนผิดนะคะเอาเบิ่ง ก็ว่าเจ๊แดงจะเขียนผิดคือตัวนี้ค่ะ246 907วิ่ง0กับ9 09 06โคตรเด่น04 96 92 94 3ตัว709 406 209 204ค่ะ นะคะ เพิ่นเด่นอยู่ที่4ที่0กับ9ตัวประกบ นะคะเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะ อย่าลืมสั่งสายตาเข้ามาค่ะครีมแคลเซียม อันนี้ ทูท่านผู้ชมเซียนอุตรดิตถ์เจ๊แดงบ่ได้ลง 2-3 งวดเลยเด้43ตรงๆนะคะหลักร้อย8ค่ะเข้าทั้ง3ตัวเพิ่นว่าเพิ่นถูกป๊าดเนาะ บ่ได้ลงลืมค่ะพากันมีแต่ไปเที่ยวหลายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวนี้ ที่ออกตัวใดฮะ ออก21บ่ฮะ โอ้ แม่นงวดนี้ออก21นี่งวดออก21เนาะแม่นบ่21เข้ามา2งวดเลยเด้ เข้ามา2งวดเลยเด้ นี่ค่ะ16พฤศจิกา1พฤศจิกา แม่นบ่ แต่ที่แน่ๆงวดที่แล้วนะเพิ่นถูก3ตัวเพิ่นเลยส่งเข้ามาให้ล่ะค่ะรอติดตามเด้อค่ะเด้อ เซียนอุตรดิตถ์ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แม่สารคามก็บอกว่าเจ๊แดงเข้าแล้วเข้าแล้วโทรมาหาเจ๊แดงเนาะ เรียกเข้าแล้วว่าซั่นเด้ อ้าวสิตามแม่สารคามมาให้แม่สารคามคนละสารคามกับประหัตค่ะแม่สารคามเจ๊แดงนำเสนอคลิปเพิ่นแต่ปี64 65เนาะค่ะทีนี้แม่สารคามมาใหม่ช่องประหัตเนี่ยคือน้องสาวเพิ่นคนละคนเด้อค่ะคือน้องสาวสูตรคนละสูตรเนาะค่ะ แม่สารคามประหัตมาตั้ง ซ้ำกับของเจ๊แดงนะว่าแม่สารคามนะ เนาะ ค่ะฝากติดตาม เจ๊แดงไป นำเสนอท่านที่ อาจารย์เด็ดอาจารย์ดังอาจารย์ดี มานำเสนอเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้สิเดินทางไปอุดร ไปเชียร์ลูก ไปเชียร์หลาน อันคนที่ ประกวดนพมาศปีนี้ล่ะขึ้นเวทีนพมาศปีนี้ล่ะ เนาะ น้องแป้งเพิ่นแข่งกับอำเภอพ้นมื้อนี้สิชนะบ่กีฬาจังหวัดเนาะไปแข่งที่จังหวัดอุดรธานี ก็สิตามนำไปเชียร์ ทุกสถานที่ที่เพิ่นไปแต่ก่อนก็ไปแข่งกาฬสินธุ์ไปแข่งเลย เฮาก็ตามไปปีนี้อยู่ใกล้แน่ค่ะอยู่อุดร นะคะ ยายไปให้ได้เด้อโอ้ยายแฮ่งบ่สบายอยู่ ยายก็บ่สบายปานใด ร่างกายก็ได้เนาะตามประสาผู้เฒ่าแล้ววินเวียนอายุ62ปีเต็มแล้วเด้อค่ะจะย่าง63แล้ว เอาเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนฟ้าวอัดคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งสิฟ้าวไปเชียร์หลาน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเจ๊แดงติดตามเจ๊แดง ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณที่สั่งซื้อสินค้าเจ๊แดง ขอบคุณ FC ทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเจ๊แดงทุกๆท่านค่ะคอยอุดหนุนจุนเจือเบิ่งเจ๊แดงแล้วก็สั่งซื้อสินค้าเจ๊แดงเจ๊แดงก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยขอให้ท่านโชคดีปีใหม่นะคะสิ่งบ่ดีก็ผ่านไปพ้นไปแล้วขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะถูกหวยรวยๆไปนำกันมีสุขภาพจิต สุขภาพใจที่แข็งแรงสุขภาพร่างกายที่ แข็งแรงมั่นคงถาวรเนาะเหนือสิ่งอื่นใดใจเฮานี่ล่ะมีพลังสู้ก็สู้กันต่อไปค่ะเนาะสักวันก็ต้องเป็นของเรา บ่ ท้อถอยอย่าน้อยใจนะคะ ตั้งมั่นมุ่งมั่นขยันอดทน เจ๊แดง สุภาษิตเจ๊แดง มุ่งมั่นขยันใฝ่เรียนรู้อดทนสี่อย่างนี่ล่ะ ใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นขยันอดทนมันสิมีมื้อหนึ่งเป็นของเฮาเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ